สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เที่ยวไปกินไป by ถนัดซ้ายครับ ทาง Talknewsonline วันนี้ พาท่านผู้ชมกลับมาเยือนร้านทำหรอยกันอีกสักหนึ่งครั้งฮะแต่วันนี้เราจะไม่ค่อยมาเน้นเรื่อง อาหารการกินนะแต่ผมจะพามาดูชีวิตของอดีตนักร้องคนหนึ่งนะเป็นสาวสาวสาวที่รวมกันอยู่ในวงสามคนชื่อวงธิดาดิน ถ้าย้อนหลังไปเมื่อหลายปีก่อนผมว่า แฟนเพลงแฟนคลับจะต้องจำได้และรู้จักเธอผู้นี้แน่นอนฮะวันนี้จะมาพูดคุยกับน้องต้นแก้วฮะหนึ่งในสมาชิกของวงธิดาดิน งานนี้คนใต้ต้องไม่พลาดฮะรู้จักแน่นอนครับเดี๋ยวตามผมไปคุยกับน้องเขาด้านในฮะ นะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในร้านทำหรอยเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สำเนียงจะออกใต้นะตอนนี้
อ่า มันจะ
<laughs> นั่งอยู่กับน้อง
มันจะไปโดยปริยาย
ต้นแก้ว
ใช่ค่ะเอาชื่อเดิมต้นแก้วตอนนี้ชื่อธีรพัฒน์คุณศรีวันนี้ก็สายมูต้องมูนิดนึง
อ่า อ่า เป็น หนึ่งในสามของอดีตวงธิดาดิน
อ่าวงธิดาดิน
อ่าซึ่งตอนนั้นประมาณสักปีห้าเก้าใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ค่ะ
ที่เริ่ม วนกลับออกอัลบั้มแล้วมีชื่อเสียงมีแฟนคลับติดตาม
เรียกว่าเป็นซิงเกิลดีกว่า
อืม เป็นซิงเกิลอ่า
อ่า ก็จากประสบมาได้ทำเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็ได้ทำโฆษณากับสังกัดสังกัดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตช่วงหนึ่งแล้วกันนะ
ตอนนั้นสังกัดไอ้ซิงเกิลที่ออกมาของแกรมมี่ไหม
เป็น อ่า
แกรมมี่โกลด์หรือว่าอะไร
แกแกมมี่โกค่ะเราเราไม่ได้เป็นคนในสังกัดเขาเพียงแค่ว่าเราเป็น
แกรมมี่โกลด์ใช่ไหม อ๋อ
partner กัน
เราเป็น partner
อ่าเป็นเป็นในเชิงเหมือนว่าเราฝากเขาโฆษณาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ทำเราส่งเขาภายในเงื่อนไขสัญญาที่ว่าอ่าเซ็นสัญญากี่ปีรับผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นชีวิตเป็นไงตอนที่เราเล่นดนตรีอะไรสนุกสนานและคอนเสิร์ต
ก็ ถ้าถามว่ามันมันยังไงก็
อืม
ปกติอะค่ะหนูก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้จะโด่งดังอะไรมากเอาจริงๆแต่ว่าถามว่า
อ่า
feedback ก็ดีค่ะมันมันเป็นช่วงแรกๆที่เขา พี อาร์ เรื่องแบบนี้มาแล้วมันเหมือนมันยังแปลกใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนใต้น่ะยังไงต้องรู้จักธิดาดินอันนี้นะเบอร์หนึ่งของประเทศไทยหมายถึงว่าคนใต้อ่ะใช่ไหม
<laughs>
ต้องรู้จักแล้วในวงสมาชิกอีกสองสาวมีชื่ออะไรนะ
ค่ะค่ะ อ่ามีมีน้องเบลคนนึง
เบล
เบลเบลล่าแล้วก็อ่าพี่จอย
อ่า อ๋อทั้งหมดกี่คนนะ
อ่าคนนี้เขาสามคน
สามคนอืม ก็ไปนึกถึงไอ้นี่ไงเมื่อก่อนอะเบลค่ะนุ่นค่ะอะไรอย่างงี้
อันนี้คล้ายๆกัน
<laughs> มันจะคล้ายๆกันใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นทำไมเราถึงหันหลังให้กับวงการดนตรีตรงนั้น
อืม
อืม
หันหลังไม่เชิงกับหันหลังเราก็ยังจอยกับเรื่องแบบนี้อยู่เพียงแต่ว่าเราก็แยกตัวมาเราเป็นแม่บ้านด้วยอ่ะเราเลี้ยงลูกด้วยภาระหน้าที่หลายอย่างมันก็ต้องแยกกันว่าอ่ะตรงไหนว่างเราไปจอยกันได้
อืม อืม
อ่ะตรงไหนหน้าที่ที่เราต้องทำเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถามว่ายังร้องเพลงไหมก็ร้องในกรณี
ยังรับงานร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
ก็ก็ไม่ได้เรียกว่ารับงานหรอกเพียงแต่ว่าอ่าเราไปแจมได้
อ๋อเป็นแขกรับเชิญอะไรแบบนี้
อะไรอย่างนี้ อ่า เหมือนเป็นตามงานตามคอนเสิร์ตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
เราก็ร้องกัน feel ปาร์ตี้อย่างเงี้ยได้ค่ะ
อืม
ไม่ได้ว่าจะแบบรับงานเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วหายไปหลายปีหายไปหลายปีจากการที่เราออกซิงเกิลตอนนั้นอะพอเราไปเล่นคอนเสิร์ตงานรับเชิญอะไรต่างๆแฟนเพลงยังมีคนที่แบบจำเราได้อยู่ไหม
เขาจำได้
จำได้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะอันดับแรกคือเขารู้รู้จักเรามาก่อนแหละ
อ่า อืมอืม
อ่ะรู้จักแล้วในฐานเอ่อคนที่เขารู้จักเพลงเราเขารู้จักเรามาก่อนพอเริ่มจากพอเรามีเพลงเขาก็อ๋อนี่เพลงพี่แก้วร้องอย่างงู้นอย่างงี้ก็มาอย่างนี้มากกว่า
อ่า อ่า คือต้องบอกเงี้ยนะผู้ชมแฟนแฟนคลับที่อยู่ในกรุงเทพของน้องต้นแก้วนะแถวรามคำแหงก็เยอะมาก
เออเอาจริง
ถูกไหม
ขอบคุณค่ะคือเอาจริงๆอ่ะแกไม่ค่อยได้ไปตามดูหรอกว่ายังไงแต่ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
แรกๆเราก็มีเข้าไปดูบ้างคอมเมนต์มันก็จะมีเพจที่ว่าเขาเอาเขาเอาขึ้นไปไปแชร์บ้างอะไรบ้างก็โอเคไปนั่งอ่านคอมเมนต์เขาก็ชื่นชมมันเออมันเป็นเป็นเพลงแบบเนื้อหาง่ายๆฟังสบาย
อืมอืม อ่า พูดกันเรื่องงานในอดีตกันละเนาะทีนี้อยากจะรู้แหละว่าเอ๊ะทำไมทำไมอยู่ๆต้นแก้วมาจับธุรกิจร้านอาหาร
เอาจริงๆมันมันเหมือนกับว่ามันก่อมาจากการที่ว่าเราทำเอ่อกิจการอสังหา
อืม อืม
อ่าทีนี้มันมีฐานลูกค้าอยู่แถวนี้ที่เราก็จะต้องเนี่ยมีชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่หนึ่งเราต้องกินอาหารกินทุกวันก็ตามไปกินไปกินอาหารร้านคนนู้นคนนี้แต่อยากกินแกงใต้มันไม่มีอ่ะอย่างน้อยๆเราเข้าใจอ่ะในพื้นที่เขาก็จะต้องเป็นอาหารที่สำหรับคนเอื้อสำหรับคนในพื้นที่อ่าทีนี้
อืม อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
พออยากกินแกงใต้มันก็ขัดใจก็เลยทำกันเราทำกันไปทำมาเฮ้ยมันก็อร่อยนะเราก็ทำอร่อยกินได้ก็เลยว่าถ้าเรามีร้านอาหารมันก็จะได้
อืม อืม
save
อืม
ค่าใช้จ่ายอ่าเราจะไม่ต้องวิ่ง search หาตลอดต้องไปหากินตรงนู้นตรงนี้บางบางครั้งอะนะความที่เป็นอ่าวัฒนธรรม
ครับ อืมอืม
ของเราอะแต่ละคนอ่ามาจากแต่ละภาคเขาก็
อืม อ่าก็ไม่เหมือนกันเนาะเป็นเอกลักษณ์ของใครของมัน
ยึดติดกับอ่าแต่ทีนี้ก็เราเปิดร้านอาหาร เราก็มีออฟฟิศไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นออฟฟิศแล้วก็มีร้านอาหารเปิดร้านอาหารแกงใต้ซึ่งถามว่าเราไม่ได้มีแต่แกงใต้อย่างเดียวมันก็มีอีสานด้วยกลางด้วยแต่ว่าหลักๆค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มากินอาหารที่นี่ก็จะได้กินอาหารรสชาติใต้แท้
อืม ครับ ครับ อาหารสามภาค อ่า อืม
เป็นเครื่องแกงเป็นวัตถุดิบที่มาจากใต้โดยเฉพาะ
อืม อะไรที่หากินไม่ได้มาร้านนี้
อ่าใช่
ถ้าเป็นแบบวัตถุดิบจากทางใต้แท้ๆนะแกงเผ็ดก็เผ็ดจริงๆแกงใต้จริงอย่างเงี้ยมาได้ที่นี่แกงไตปงไตปลามาตรงนี้ได้ได้หมดเลย
ใช่ อ่า อ่าใช่ ก็จะได้จาก original ไปเลยอ่าต้นฉบับอย่างเงี้ย
อืม อืม เพราะว่าก่อนหน้ามีโอกาสได้มามาชิมไปรอบแล้วต้องต้องต้องยอมรับท่านผู้ชมว่าอร่อยจริงๆหลายอย่างนะเครื่องแกงคือแซ่บก็แซ่บถึงใจจริงแล้วก็ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับเจ้าของร้านท่านคือพี่นุ้ยพี่นุ้ยนัทยาพี่นุ้ยเป็นอะไรกับน้องต้นแก้ว
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ ก็เป็นเป็นน้าเป็นน้า
เป็นน้าใช่ไหมเราเป็นหลาน
เป็นหลาน
อืม
เป็นหลานก็
ก็มาช่วยกันทำธุรกิจตรงนี้
ใช่ก็น้าก็อยากเปิดร้าน เลยพวกเราก็มาอยู่กันแบบครอบครัวค่ะไม่อย่าเรียกว่าเป็นนายจ้างมากๆเราก็ช่วยกัน
แล้วคิดไงตอนนี้ถึงถึงมาทำร้านอาหารนะครับ
เอ่อมันมันยังไงอ่ะมันเหมือนว่ามันจับพลัดจับผลูมาจากการที่ว่าเราขายที่ดินก่อนเราทำอสังหา
อะครับ
ทีนี้ เอ่อหลังจากที่ว่าเราปิดไปแปลงหนึ่งลูกค้ามันก็ต้องมีลูกค้าให้เราดูแลใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าก็ต้องมีออฟฟิศอ่าพอมีออฟฟิศเราก็ต้องกิน ในการที่ว่าเราไปกินก็อยากจะกินในแบบอันดับแรกเลยอยากกิน อาหารบ้านเรา ซึ่งที่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบใต้ประยุกต์ไปหมดแล้วเพราะว่า เอ่อเขาก็ต้องกินตามพื้นที่
อืม
อ่าก็เลยอยากอยากอยากกินแกงใต้
อ๋อ
ก็เลยคิดกัน
ก็คือรัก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 เรื่องการทำอาหารด้วย
อ่าค่ะ
ก็เลยมาเปิดที่นี่ด้วย
ก็เลยอ่าไหนๆเราก็ต้องกินกันแล้ว ก็ทำร้านอาหารอันนี้คือเป็นความคิดนะแต่พวกเราก็คือ support กัน
อ๋อ
อ่าเหมือนชาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นชาที่ว่าเอามาจากที่บ้านเราหมดเลย
ครับ อืม
ของชามาจากเป็นให้มันเป็น signature ของเราสักอย่างหนึ่งว่าอ่าถ้าอยากจะกินชาใต้ก็ก็ให้มาที่นี่มันจะ หากินที่อื่นไม่ได้
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องอาหารกันบ้างอาหาร หลักๆที่คนมาก็ต้องสั่งอ่ะร้านเนี้ย อะไรเด็ด
อันดับแรกเลยถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาก็จะ
อ่า
มีอาหารใต้อะไรแนะนำบ้าง ก็จะมีเป็นพวกคั่วกลิ้งห่อไข่
คั่วกลิ้งห่อไข่
อ่า แล้วก็สตอผัดกะปิ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงหรือกะปิวัตถุดิบเราใส่ได้หมดกุ้งหมูสามชั้น
อืม อืม อืม
เนื้อแต่ยืนหลักก็คือเป็นสตอแล้วก็ลูกเหลียงอย่างเงี้ยของพวกนี้เราจะสั่งมาจากใต้หมดเลย
อืม อ่า ครับ
เครื่องแกงก็จะใช้ของใต้
ห่อหมกด้วยใช่ไหมเห็นบอกมีห่อหมกด้วย
ห่อหมกห่อหมกใบเหลียงทะเลมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน อ่าซึ่งคลิปก่อนเที่ยวก่อนเราพามาชิมแล้วแล้ววันนี้เตรียมอะไรให้ให้พี่ได้ชิมวันนี้
วันนี้นะคะวันนี้ก็จะมีผัดฉาปลาคัง
มีอะไรบ้าง ผัดฉาปลาคัง
อ่าแกงส้มไหลบัว
แกงส้มไหลบัว
แล้วก็อ่าสามชั้นต้มขมิ้น
อ่า
เราเคยกินแต่ไก่ต้มขมิ้นแล้วลองเปลี่ยนมาเป็นสามชั้นดูบ้าง
อ่าทีนี้
ก็จะได้อีกอรรถรสหนึ่ง
อ่าทีนี้ถามถามก่อนที่จะล่ำลากันไปเนาะ
ค่ะค่ะ
แฟนคลับหรือลูกค้าที่เขามาเนี่ย เกิดเขาดูจากรายการเที่ยวไปกินไปเนี่ย
อ่าค่ะ
เกิดมาร้านเนี่ย มีสิทธิพิเศษหรือส่วนลดอะไรให้เขาไหม
อ่ามีแน่นอนค่ะ
เออมีอะไรไหม
สำหรับลูกค้านะคะที่เกิดว่ามารับประทานอาหารที่ร้านทำหรอย
อืม
แค่มาบอกว่ามาจากรายการเที่ยวไปกินไปรับส่วนลดทันที
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายน
สิ้นเดือนกันยายน
ให้อิ่มๆเลยบางคนอาจจะแบบมาไม่ทัน
อ่า ก็คือในร้านบอกใครก็ได้ใช่ไหม
อ่า บอกใครก็ได้แค่บอกว่ามาจากเที่ยวไปกินไปก็คือสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ารายการเที่ยวไปกินไปทาง Talknewsonline
ค่ะ
คุณก็ได้รับสิทธิ์ลดค่าอาหารสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นะแล้วเบอร์ติดต่อล่ะ
อ่าติดสามารถติดต่อได้จาก
อ่า
เบอร์ศูนย์แปดศูนย์
อืม
สามสองแปดสองหกหกหนึ่ง
อ่า
อ่านะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นทางเพจ
ครับ
Facebook เพจทำหรอย
อืม
ใส่เขียนว่าทำหรอยไปเลย
ภาษาไทยเนาะภาษาไทย
ค่ะทำหรอยสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ทราบตรงนี้มันก็จะอยู่ที่อำเภอหนองเสือ
อืม
อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีติดกับไปรษณีย์หนองเสือถ้าเกิดว่าเราเราหาเพจไม่เจอเราจำเบอร์โทรไม่ได้แค่เช็คอินอ่า
อ่า มาไม่ถูก Google Map ที่ไปรษณีย์หนองเสือ
search อ่าขึ้น search Google Map ไปรษณีย์หนองเสือติดกันเลย
อ่านี่แหละครับเอาละครับก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าได้ได้มาพูดคุยเนาะ
ค่ะ
กับศิลปินในดวงใจของใครหลายๆคนที่ดาดินนะหนึ่งในสมาชิกที่ดาดินนะ
ในดวงใจ
นี่ก็เป็นเป็นเป็นในดวงใจพี่หยุ่มเลยนะในอดีตจ้ะเอาละครับเวลาหมดต้องขอบพระคุณนะน้องต้นแก้วด้วยที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันแล้วก็มีอาหารมาให้พี่ชิมกันอีกแล้วนะครับขอบพระคุณครับงั้นลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ